บักขี้กวน ห่วย
จึนจึน
เตี๋ย
จึน ยังวุ่น
ถ้าเขาเจ็บตัวมามันตายแท้ ไปจงไปเฮ็ด แนวแท้
บ่จงไว้เฮ็ดแนวดอก
ห่วย มาวางกับป้านางผีเขาจะขับเองเขาจะขับเองห่วยตีแมว ห่วย
สังเกตที่ความเร็วนะครับ ต้นไม้รอบๆ
ตีมันว่าแม่นเรื่องเรียนเด้ตี
เป็นไง
มาหาขับรถหยอกคนมันบ่แม่นแนวมันอันตราย
สวนยางพารานะครับอยู่นี่
ตี ยาน ว้ย
ดูท่านั่งเขาครับ
กลัวเนาะ
ดูจับแล้วครับ
คุณเคยโดนแกล้งบ่อยอ่ะ
เอาแล้วทำไมต้องจับแน่นขนาดนั้น
บอยังเอาเพอจากของมาค้าแห้ง
หรือเขาประคามแห้งดอกเขาคิดค่อยๆ
ขับแรงเมื่อไหร่กูจะเอาถังดับเพลิงฉีดหัว เนี่ยนั่นน่ะ อย่า
คาดเข็มขัดนิรภัยไว้ใช่ไหม
บอ ห่วย
จวดแล้วครับจวดแล้วครับ
พาดตำยางมันนี่ ห่วย
<laughs> สังเกตดูที่ต้นยางพารานะครับ จะได้รู้ว่ารถเบรกรถหยุดรถจวดรถอะไร <laughs> นี่เป็นการแกล้ง วันนี้ขับน้องออบซับ ขับน้องออบซับออกมาทัวร์นะครับ โอแดดสองตาแล้ว แดดสองตา
ทางดีๆว่าพาไปเอาทางลาดยางก็มีเอา
เอาหลุมครับหลุมครับตกหลุมครับตกหลุมครับ
มีแต่บัวคุ้ยเลยเดี๋ยวอยู่นี่นะ
หลุมครับหลุมครับ
ทางลาดยางก็มีนะทำไมไม่ไป
เอารถตกหลุมแล้วหัวนะหัวฟาดทำไม หัวฟาดแม่ เออนั่นน่ะเออนั่นน่ะ หลุมหลุมเออนั่นน่ะหลุมหลุม หลุมไงหลุมไง หลุมไง หลุมน้อย
บอกมันเมาแล้วตี ข้าขี่จนโดด วุ้นจะไม่ยอมปล่อยมือนี้เป็นเด็ดขาดวุ้นปล่อยเมื่อไหร่วุ้นต้องโดนวุ้นรู้ทันตีว่าตีจะแกล้งวุ้นต้องจับไว้แน่นๆ
นี่ครับ เหมือนกับเขียดที่ ยืนอยู่บนปากโอ่งเลยครับ ท่านั่งท่านี้
กลัวเนาะไม่ รถหกล้อก็แกล้งมาแล้วรถเก๋งยังไม่เคยแกล้งไม่ได้กินฉันหรอกจะบอกให้
ไม่ได้กินบ่จวดไม่ได้กินบ่ ไม่ได้กินบ่
เนี่ย ยาน
จวดแล้วจวดแล้วครับจวดแล้วครับ
เอ๊ะ ห่วย ไอ้ขับเป็นเด้อ ว่าแนมทางเรา มีห่วยอ่ะ กูจับเม้นนะของอันนั้นกูอยาก
เอา
เตีย
คือจับจังซันก็บ่เล่นโทรศัพท์
บอยผมขำ ว่าขี่นะมึงอีกแล้ว บอกบดี
เลี้ยงก็ ฮะ
ว่าขี่รถนะมึงอีกแล้ว
เฮ้ย คือเป็นสั้น เอาคิดดีๆแล้วเอาคิดดีๆคิดดีๆ ร้องไห้แล้วครับ ร้องไห้แล้วไปแล้วครับ ร้องไห้แล้วเย่ ภารกิจเราสำเร็จแล้วเย่ จวดมาดิจวดมาดิ
บ่ดี มันด่านนี่
สันดานบ่สันดานบ่เดี๋ยวก็ หลังแหวนเดี๋ยวก็ มึงด่าไผมึงด่าไผ เอ้ย ป่ายาง ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบายเนี่ย บ๊ายบาย FC เนี่ย
บอ
เดี๋ยวบ๊ายบายเนี่ยเนาะ
บอ
เอามือมาบ๊ายบาย FC เนี่ย โอ้โห ดูจับแน่น
มึงกี่ตัว
บ่ได้ตัวบ่ตัว เดี๋ยวบ๊ายบายบ๊ายบาย
บอ
เผาใบอ้อยตัวนี่บุญ ลอง ก็เผาใบอ้อย เขาที่ล่างแปลงที่เขาได้เผาใบอ้อย ฮะ
บอ
คือได้เผาสัน
ขอให้มันปรุงให้
ว่าเขาสวนยางเขาสิ สวนยางเพิ่น